รื้อแท้งน้ำติดตั้งใหม่ อืม นี่ยกหมดนี่ ทำฐานใหม่เพราะฐานแตกหมด เลยให้ช่างมาทำใหม่หมดเลยรื้อใหม่ทำใหม่ <laughs> ไม่เป็นไรทำได้เลย รื้อใหม่ทำใหม่ทั้งหมด เพราะว่าเป็นรอยแตกรอยร้าว <laughs> ใส่คิ้ว เริ่มจัดเริ่มเตรียมทำเรื่อยๆ เป็นทั้งรุ่นแท้งรุ่นใหญ่ สองพัน ลิตร ใส่รถแท้งน้ำ อ๋อ ฝั่งขนุนก็ถมดินนะ อืม อันนี้ของบ้านท่านรอง มีรถเข้ามา เทดิน ถมดินข้างใน โอเค เก็บคลิปเอาไว้ให้ชมนิดนึง สวยแล้วเริ่มสวยแล้วเก็บอีกนิดนะทีละช็อต อืม เปลี่ยนใหม่ทำใหม่ทั้งหมดเลยจ้ะ สวยงามค่ะตอนนี้ช่างทำให้เสร็จแล้ว ติดตั้ง เหลือติดตั้งแท้งอย่างเดียวตอนนี้พื้นจัดไว้สวย สวยมาก มีท่อน้ำทิ้งมีทุกอย่างอุ้ยเดี๋ยวเข้าไปใกล้มันเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างก็จะมาจอยก็คือเขาเรียกอะไรนะ อ่าเขาเรียกเอ้าแอดสมปองลืมอีกแล้ว มาใส่ ที่ เป็นร่องๆ ลืมชื่อต้องขอโทษขออภัยพรุ่งนี้มาเก็บภาพให้ชมต่ออีกเนาะมาติดตามงานนี่เดี๋ยวเขาจะเก็บสีนู่นนี่นั่นให้เสร็จเรียบร้อยก็จะสวยปิ้งการติดตั้งทุกอย่างก็จะได้ลงตัวโอเคเนาะอันนี้แอดสมปองก็จะเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะคะ ถึงจะคนละสีมีความแตกต่างก็ไม่เป็นไรเพราะเป็น ชุดใหม่ของแท้งเลยค่ะ ความสวยงามเดี๋ยวก็จะตามมาเรื่อยๆค่ะทุกคน แล้วอีกหนึ่งปลั๊กค่ะข้างที่นอนมีปลั๊กเป็นของตัวเองแล้วจ้า รีวิวรีวิวช่างทำงานวันนี้ ตัวอันนี้จ้ะ อันนี้ ก็เดินชม รีวิวช่างปิดจ็อบวันนี้ <laughs> ทำกันหลายคนเลยวันนี้ ตอนนี้ก็เริ่มเคลียร์งานเริ่ม ปิดงานปิดจ็อบช่างมาเคลียร์กันใหญ่เลย ให้เสร็จกันวันนี้ ทั้งอุดทั้งเก็บ เคลียร์งานตรงไหนที่นั่นทางช่างเขาก็จะเก็บไปหมดเลย ทั้งเก็บทั้งเคลียร์ไป เก่า ลูกนู้นคือแท้งใหม่ที่ตั้งติดตั้งเสร็จแล้ว ตอนนี้ช่างก็เริ่มตามเคลียร์ ตามเก็บงานเก็บจ็อบ ตรงมุมนี้ที่ตัดไว้ก็เชื่อมติดเรียบร้อย ปิดเรียบร้อยแล้ว แอบมองช่างอีกนิดนึง โอเค โล่งๆอยู่ กำลังเคลียร์ของกัน ช่างเตรียมตัวกลับกันหมดแล้ว
ผมไปเอาหินอ่อนก่อนครับ
<laughs> จ้า โอเคจ้า
ครับ
โอเค ขอบคุณมาก เสร็จเก็บงานกันหมดแล้วใช่ไหม
ครับเหลือน่าจะเหลือของช่างต๊อบเหรอ
โอเคจ้ะ <laughs> ไปแล้ว ตอนนี้ก็ ช่างเคลียร์งานกันเสร็จพากันกลับแล้ว ตอนนี้ก็ตรวจงาน อ่า สีทาไว้เสร็จแล้ว ตอนนี้สีที่เขาแกะท่อออก ทำท่อมาเอปิดฝาดี แต่ทำใหม่เสร็จ แล้วก็ สำรวจตรวจงานก่อน อ่า ที่ปิดท่อ กันจิ้งจกเข้า เสร็จแล้ว นี่ ปิดกันจิ้งจกเข้า ตอนนี้ก็ข้างบนนี่ก็ปิดแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ลวดนี่ก็ล็อก เรียบร้อย ตรวจงานค่ะทุกคนมาตรวจงานกันค่ะ นี่รอย รอยเชื่อมที่ทำไว้ที่เปิดประตูออกตรงนี้ก็ ติดทำสีไว้เรียบร้อย แล้วก็ ที่เจาะรูน้ำทิ้งนี่ก็ใส่ สังกะสีกรองน้ำเรียบร้อย เอาละตามเข้าไปด้านหลัง มีจุดไหนอีกบ้าง ภายในครัวนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้แอดสมปองพาเข้าด้านหลังสุดเลยค่ะ เดินทะลุหลังสุด อันนี้ปิดรอยจิ้งจกเข้า ปิดแล้ว อันนี้ก็ปิดแล้ว โอเค กระจกทางนี้ก็โอเค เหลือตรงรอยที่ว่า เป็นรูปดัน กับรอยหิน นี่ อ่ะ อันนี้วนไปดูซิ ช่องแอร์อีกหนึ่งช่อง ตรวจงาน ตรวจงาน ช่องแอร์ มุมนี้อีกหนึ่ง ปิดแล้วเรียบร้อยดี โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ เตรียมรอเคลียร์จ่ายเงินอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้ โอเค ถ้าเหลือยังเหลืออยู่ที่เขาจะต้องมาทำก็คือมอเตอร์ แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็ตรงประตูที่ดันประตู แล้วก็หินอ่อนประตู หนึ่งจุด สองจุด สามจุด ทั้งหมดมีอยู่อีกสี่จุดค่ะทุกคน ตอนนี้แอดสมปองก็เลยรีวิวที่ช่างทำงานให้ เก็บงานให้ทุกอย่างโอเคแล้วค่ะ